สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับ สายพันธุ์ประกวด นะครับ วันนี้ไก่แจ้บ้านบังลิกนะจ๊ะ นำสีทองออกมาเดินเล่นนะ อากาศกำลังดีโหยวันนี้วันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่สำหรับไก่แจ้บ้านบังลิกด้วยไก่แจ้สีทองเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับขอให้ ร่ำรวยทองนะ เงินอาจจะมีกันอยู่แล้ว นะครับขาดแต่ทอง เพราะเอาเงินไปซื้อทอง <laughs> นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับไก่สีทองแหมตัวกลมๆเลยนี่ไก่สาวนะไก่สาว หางดำเลย <laughs> หางดำทุกตัว นะครับผม โอเคเดี๋ยวก็มารับชมกันนะจ๊ะบางก็จะ ถ่ายรีวิวสีทองให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับ เอ๊ะทำไมจับเป็นกลุ่มๆกันกวน เหมือนไม่ค่อยถูกกัน <laughs> นะครับผมโอ้ยชอบกินหญ้าเหรอ ครับ นี่สีทองอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ หนึ่งในพ่อพันธุ์นะครับสีทองก็จะประมาณนี้ หน้าตาก็จะพอได้ดู พอดูได้อันนี้ลูกๆตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้พ่อมันน่าจะเป็นตัว นู่น ทำไมไปอยู่โดดเดียวล่ะ นี่ พ่อตัวนี้ผมจำได้ <laughs> นะครับส่วนตัวนี้เหรอ ตัวนี้พ่ออยู่ในกรง พ่อกำลัง พักฟื้นนะครับอยู่ในกรง เรียกว่าอบตัว <laughs> ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบสีทองนะครับ ก็ ทักทายนะครับติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับผม แต่ชุดเด็กๆตอนนี้ชุดเด็กๆอาจจะมีบ้าง นะครับผม โอเคนะบังก็ขอรีวิวนะสีทอง เกรดสวยงามนะหรือว่าเกรดคุณภาพ คุณภาพตามไหน คุณภาพตามนี้ ความสุขของคนเลี้ยงไก่แจ้ก็จะประมาณนี้ นะครับเห็นความสวยงามเห็นความสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยสำหรับไก่ก็โอ้โห มีความสุขละนะครับ ตัวกลมๆอ้าว <laughs> เข้ามาในร่ม โอเคงั้นตอนนี้นะครับบ๊ายบาย